ชื่นชมเจนนี่มอบเงินให้ลุงไรเดอร์สู้ชีวิต ลั่นถ้าต้องการความช่วยเหลือให้โทรหา mayahotnewsupdate
เป็นคนชอบคนสู้ชีวิตมาก และหนูจะบอกว่าลุงอ่ะเก่งมากๆ ใครไม่เห็นแต่หนูเห็นนะ เข้าใจไหม ไม่ต้องไหว้หนู
ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตโพสต์คลิปผ่าน TikTok แชร์เรื่องราวที่เจ้าตัวแสดงน้ำใจด้วยการช่วยเหลือคุณลุงไรเดอร์คนหนึ่งค่ะ ที่มาส่งอาหารให้ โดยทันทีที่คุณลุงมาถึงนะคะ สาวเจนนี่ได้สอบถามชีวิตของลุง พบว่าชีวิตของคุณลุงนั้นรันทดมาก แม้จะเป็นผู้พิการบกพร่องทางการได้ยินนะคะ แต่ก็ยังสู้ชีวิตเพื่อครอบครัว หาเงินใช้หนี้คนเดียวเพราะไม่อยากให้ลูกลำบาก วันหนึ่งต้องฝืนวิ่งงานให้ได้เงิน 700 บาท กินข้าวแค่มื้อเที่ยงมื้อเดียว และกลับบ้านประมาณ 3 ทุ่มทำให้สาวเจนนี่นะคะ รู้สึกประทับใจจึงให้ทิปลุง พร้อมกับให้เบอร์โทรติดต่อค่ะ ที่หากวันไหนลุงไม่สบายหรือต้องการความช่วยเหลือให้โทรหามาได้เลยทำเอาลุงไรเดอร์ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจค่ะสำหรับค่าอาหารมื้อดังกล่าวนะคะ อยู่ที่ 273 บาท แต่เจนนี่จ่ายไป 500 แล้วบอกว่าไม่ต้องทอนค่ะ ก่อนจะยื่นทิปเพิ่มให้อีก 3,000 บาท เพื่อช่วยลุงเนี่ยใช้หนี้เพราะชอบที่ลุงสู้ชีวิต และเจนนี่เองก็เคยจนมาก่อน เป็นหนี้หลายสิบล้านมาก่อนค่ะ ทั้งยังพูดชมให้กำลังใจคุณลุงนะคะว่า ตนบอกว่าลุงเก่งมากๆ เก่งจนต้องยกนิ้วโป้งให้ ใครไม่เห็นแต่ตนเห็น ถ้าลุงไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย หรือต้องการความช่วยเหลือสามารถโทรหาตนได้เผื่อลุงต้องการไปหาหมอเผื่อไม่มีข้าวกินหรือฝนตกให้ลุงโทรมาหาตน หลังจากโพสต์คลิปไปได้ไม่นานนะคะ ก็มีคนเข้ามาชื่นชมเธอเป็นจำนวนมากค่ะ
หนูเป็นคนชอบคนสู้ชีวิตมาก และหนูจะบอกว่าลุงอ่ะเก่งมากๆ เก่งแบบนี้ ใครไม่เห็นแต่หนูเห็นนะ เข้าใจไหม นี่ให้ลุง ไม่ต้องไหว้หนู ให้ลุงแข็งแรงนะ แล้วถ้าลุงไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย หรือลุงต้องการความช่วยเหลือลุงโทรมาหาหนูนะ
ผมมีบัตรผู้พิการ ทางหู
ลุงเป็นอะไร อ๋อ
ไปเอาปากกากับกระดาษมาเขียนเบอร์โทรให้ลุง เดี๋ยวหนูให้เบอร์โทรไว้ เผื่อลุงอ่ะต้องการความช่วยเหลือ โอเคไหม
ก็แค่นี้ก็
ไม่เป็นไร เผื่อลุงอยากไปหาหมอ หรือลุงไม่มีข้าวกินหรือฝนตกขับรถไม่ได้
ใช่
ลุงโทรมาหาหนูนะ หนูอ่ะใจดี เข้าใจไหม
แค่นี้ก็เห็นแล้วครับ
ใช่หนูใจดีแล้ว
เพราะลูกยังไม่เคยแบบ
ไม่เป็นไร
เข้าใจครับลุงเข้าใจ
วันพ่อวันไหนๆก็ไม่เคย
ไม่เป็นไร
ครับลุง
นี่ ไม่มีพ่อ มีแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน พ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่2 เดือน ไม่เป็นไร เข้าใจลุงมากๆนะคะ